มาก่อนได้ก่อนแมนยูพร้อมปิดดีลมาเทอุสคุนญ่า สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ คราวนี้มากันที่เรื่องราวของมาเทอุสคุนญ่านะครับมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ากองหน้าตัวต่ำหรือว่าจะเป็นตัวเป้าก็เล่นได้หมดนะครับสำหรับดาวเตะบราซิเลียนจากวูฟแฮมตันคนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวกับแมนยูมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและล่าสุดก็คือทาง Daily Mail ครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานนำโด่งมาก่อนเลยนะครับว่าแมนยูเนี่ยใกล้แล้วครับที่จะปิดดีลมาเทอุสคุนญ่าล่วงหน้านะครับเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับเอเย่นในเงื่อนไขส่วนตัวนะครับที่พยายามจะบรรลุกันให้ได้ก่อนนะครับซึ่ง ค่าเหนื่อยของมาเทอุสคุนญ่าเนี่ยว่ากันว่าอยู่ที่ 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ต้องการสัก 2 เท่าก็ 180,000 150,000 160,000 ก็น่าจะพอคุยกันได้นะครับสำหรับดาวเตะแซมบ้ารายนี้นะครับแล้วก็แหมมันมีรายงานเพราะอะไรเพราะว่าหลังเกมที่แมนยูแพ้คาบ้านต่อวูฟส์นะครับ0-1ในศึกพรีเมียร์ลีกครับมีภาพของผู้ชายคนหนึ่งครับที่แหมไม่เก็บทรงอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับรูเบนอโมริมนะครับเดินเข้าไปทักทายนะครับกอดคอก่อนเลยในสนามก็ภาพหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับเดินเข้าอุโมงค์ก็ยังไม่วายนะครับเดินเข้าไปพูดคุยแหมมีติด skinship ขอจับขอสัมผัสหน่อยนะครับก็คงจะพูดคุยว่าย้ายมาอยู่กับเราไหมมาช่วยงานกันหน่อยเถอะนะครับเพราะว่าเองนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคือตำแหน่งที่แมนยูต้องการซึ่งจะว่าไปต้องการจริงๆนะครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกทางด้านซ้ายซึ่งเป็นหมายเลข10คู่กันนะครับในแผนของรูเบน อโมริมซึ่งจะเป็น 3-4-2-1 2 ตัวเนี่ยนะครับมีความไม่ลงตัวอย่างมากของแมนยูในซีซั่นนี้ซึ่งทำให้การลงเล่นมันดูจะติดขัดไปหมดนะครับอเลฮันโดร กานาโชว่ากันว่าได้เสียวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าได้ลุ้นเนี่ยยากเหมือนกันนะครับทางขวานะครับที่จะตัดเข้าในเป็น invert ด้วยเท้าซ้ายอย่างอามัดเดียโลซึ่งโชว์ฟอร์มดีมากๆก็ดันมาเจ็บยาวไปอีกนะครับการจะขยับเอาบรูโน่เฟร์นันส์ไปยืนตรงหน้าซ้ายนะครับก็ดูเหมือนจะดีเพียงบางเกมนะครับบางจังหวะเท่านั้นแต่เหมือนกับว่าการลงมาคุมจังหวะเกมแดนกลางแล้วก็เป็นตัวปั้นเกมจากตรงกลางเนี่ยน่าจะเหมาะกับเจ้าตัวมากกว่าในบทบาทการเล่นมิดฟิลด์กับแผนนี้ของรูเบนอโมริมนะครับฉะนั้นการได้มาเตอุสคุนญ่ามาสักหนึ่งนะครับตัวบนเนี่ยนะครับทางซ้ายทางขวานะครับมีอามัดหายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็เงื่อนไขว่าเล่นฟอร์มเดิมนะครับแล้วก็ตัวบนเนี่ยเปลี่ยนจากราสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าที่มีความเชื่อใจได้พึ่งพาได้ดูแล้วเกมรุกของแมนยูน่าจะติดปีกนะครับจึงเป็นที่มาของข่าวเชื่อมโยงอันนี้นะครับทั้งหมดที่มันรวบรวมกันนะครับไปดูรายงานข่าวกันเลยนะครับ Manchester Evening News นะครับก็รายงานว่าก็คือดึงต่อมาจากทาง Daily Mail อีกทีนะครับว่าตอนนี้แมนยูครับ leading เลยนะครับนำมาเลยครับในการที่จะคว้าตัวนะครับบราซิเลียนสตาร์คนนี้นะครับมาเทอุสคุนญ่านะครับในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยมีข่าวว่าจะเอามาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วนะครับแต่ว่านะมันก็ ดูเป็นอะไรที่เร็วเกินไปก็ได้มาแค่พาทริกดอกูแค่คนเดียวนะครับณตอนนี้ก็อยู่ที่ถิ่นโมลินิวส์นะครับแล้วก็ดูจะมี อนาคตที่ดีกับสโมสรดูจะฝากอนาคตไว้กับสโมสรได้นะครับแล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยพ้นนะครับจากโซนตกชั้นได้สำเร็จนะครับในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่า เรื่องของเงื่อนไขใหม่นี่แหละคือเล่นอยู่ก็ happy ระบบปรับตัวได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขสัญญาฉบับใหม่ที่จะต่อสัญญากับสโมสรอาจทำให้ทีมเล็กๆอย่าง Wolves ครับเลือกที่การขายมากกว่านะครับน่าจะเหนื่อยกับการที่เก็บเอาไว้นะครับฉะนั้นดูแล้วน่าจะเป็น expensive deal นะครับในช่วงซัมเมอร์เป็นดีลที่มีราคาสูงนั่นเลยนะฮะย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับทางคุนญ่านะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับ Wolves นั่นเองนะครับดูแล้วเนี่ยมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยนะครับใกล้แล้วนะครับอันนี้สื่อเจ้านี้เขียนว่าใกล้แล้วที่จะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวนะครับกับมาเตอุสคุนญ่าโดย Daily Mail นะครับ รายงานว่าสตาร์วัย 25 ปีนะครับก็ได้รับการโน้มน้าวผมว่าโน้มน้าวตอนนั้นแหละนะครับโดยรูเบนอโมริมนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เรียกว่าเขาเป็น big fan นะครับโมริมเป็นแฟนตัวยงของคุนญ่าเลยคือ big fan เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นแฟนอย่างจะว่าติดตามมานานแล้วอยากได้นะครับมาร่วมทีมนะครับก็ทางอโมริมเนี่ยพูดถึง ยกย่องนะครับถึงความสารพัดประโยชน์นะครับความหลากหลายเล่นเกมรุกของคุนญ่านะครับแล้วก็เรื่องของผลงานในการทำประตูนั่นเองนะครับ ก็ อย่างภาพที่เจอกันเลยนะครับซึ่งราคาค่าตัวของนักเตะรายนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์นะครับเพียงพอที่จะปล่อยตัวออกมาเพราะว่าน่าจะเป็น release clause นะครับก็คือค่าฉีกสัญญาที่ตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นราคาที่ถ้ายื่นมาแล้วนะครับถ้าคุณเคยเล่นเกมพวกคุมทีมเนาะมันจะเป็นราคาที่คุณปฏิเสธไม่ได้ต้องรับอย่างเดียวแล้วก็ไปลุ้นให้นักเตะ คิดเอาเองว่าเขาอยากย้ายหรือไม่อยากย้ายมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการไม่ตัดอนาคตนักเตะจนเกินไปซึ่งเอเย่นเขาจะทำข้อตกลงไว้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าคนที่เป็นคอบอลรู้อยู่แล้วนะครับว่าแบบสมมติว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยดูมีศักยภาพนะครับมี potential ที่จะขายได้แล้วมาอยู่กับทีมระดับเล็กระดับกลางนะครับการที่ สโมสรตั้งค่าฉีกสัญญาบอกเฮ้ยผมขอค่าฉีกสัญญาเด็กคุณเนี่ยลูกค้าของคุณ100ล้านปอนด์ได้ไหมนะครับเอเย่นก็ต้องมาคิดครับว่าเฮ้ยเกิดมันเปรี้ยงซีซั่นเดียวขึ้นมาเลยล่ะเกิดมันมีโอกาสก้าวกระโดดนะครับชีวิตมันไปได้ไกลกว่านี้ล่ะตั้ง100ล้านเนี่ยโอ้โหความเป็นสตาร์ของมันไม่ได้ผุดผ่องมาก่อนนะครับไม่ใช่เดวิดเบคแฮมไม่ใช่คนคนนี้ใช่ไหมที่แบบ ลงทุนได้ในหลายแง่ทั้งแง่การตลาดใช่ไหมครับทั้งแง่ของฝีเท้าฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาตั้งราคาค่าฉีกสัญญากันสูงขนาดนี้มันหมายความว่าคุณจะไปโขกเท่าไหร่ก็ได้หรือโขกค่าตัวเพื่อกันท่าแบบที่นาโปลีชอบทำนะครับ ทำให้ตัดอนาคตนักเตะที่อยากจะย้ายไปในสโมสรที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าหรือสโมสรที่เขาชื่นชอบใฝ่ฝันจะลงเล่นตั้งแต่วัยเด็กฉะนั้นเอเย่นก็จะคิดเรื่องนี้ครับเพื่อที่จะทำให้นักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยไม่ถูกเรียกราคาหรือว่าโกงค่าตัวจนมันเวอร์จนเกินไป จนทีมไหนก็ถอยหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยค่าฉีกสัญญาที่มันเหมาะสมเนี่ยนะครับคือสโมสรที่ดึงมาปั้นก็ได้เงินก้อนโตประมาณหนึ่งนะครับพอเหมาะพอควรนะครับนักเตะก็ได้ไปโลดแล่นนะครับกับอนาคตที่อยู่กับสโมสรใหญ่ขึ้นมีโอกาสกอบโกยความสำเร็จเข้าเกียรติประวัติเข้าชีวิตส่วนตัวเนี่ยมากขึ้นก็ถือว่าแฟร์กับทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับอ่ะ 62.5 ล้านปอนด์เพื่อนๆว่าไงผมว่าไม่แพงนะกับผลงานที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับโดยฟาบริโซ โรมาโน่นะครับสื่อเทพสายซื้อขายก็ยืนยันอีกคนนะครับว่า ตอนนี้เรื่อง personal terms ครับหรือว่าเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวก็ใกล้นะครับที่จะตกลงกันได้แล้วนะครับสำหรับ Manchester United กับทางมาเทอุส คุนญ่านะครับส่วนทีมที่มีข่าวด้วยเนี่ยก็คืออาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลครับก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องรีบแล้วนะครับ will act quickly นะครับสื่อใช้คำนี้ต้องรีบแล้วที่จะเข้าไปพูดคุยนะครับกับเอเย่นกับมาเทอุส คุนญ่าให้ได้นะครับในการโน้มน้าวนะครับว่าเอ้ยมาอยู่กับเราไหมนะครับก็คงเกทับแหละว่าอยู่กับนิวคาสเซิลได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูยังลูกผีลูกคนเนี่ยไม่รู้ได้ไปหรือเปล่าเช่นเดียวกันกับ อาร์เซนอลนั่นเองนะครับอ่ะนอกจากมาเทอุส คุนญ่านะครับก็สื่อเจ้าดังกล่าวนะครับอย่าง Evening News เขาก็เสริมรายงานจาก Daily Mail ว่า ยังมีเลียมดีแลปด้วยจาก Ipswich Town อย่างที่ผมเคยทำวิดีโอไปแล้วว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับซึ่งอันนี้เขาลงเลยว่าเป็น release clause นะครับหรือเป็นค่าฉีกสัญญานะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นค่าฉีกสัญญาที่ ดูแล้วกับผลงานที่แสดงออกมากับอายุอานามกับความเป็นคนอังกฤษด้วยผมว่า 30 ล้านไม่แพง นะครับมันเป็นราคาปกติไปแล้วในยุคนี้นะครับบางทีมันโขกกันเวอร์กว่านี้อีกนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจดีแลบยืนค้ำข้างบนใช่ไหมถ้าได้2ตัวใช่ไหมฮะขายหมดเลยขายเซิร์กซี่ขายฮอยลุนเอาฮอยลุนก่อนเลยนะครับแล้วก็ได้คุนญ่ากับดีแลบมาก็โอเคนะถ้าสมมติว่าโยเคเรสเขาตัดสินใจไม่มาจริงๆนะครับทีนี้ไปดูในรายงานต้นฉบับจากDaily Mail บ้างว่ามีอะไรที่มันแตกต่างนะครับคือดูแล้วเนี่ยก็คือไม่แตกต่างในช่วง paragraph ต้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์เพราะว่ามันเป็น release clause ฉะนั้นจำนวนมันต้องตรงกันมันเป็นค่าฉีกเนาะมันไม่ใช่ค่าตัวที่คาดว่าเขาจะเรียกนะครับ นิวคาสเซิลสนใจด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ทาง Daily Mail เนี่ยเติมมาด้วยนะครับว่า ทาง Manchester United เนี่ยนะครับกำลังที่จะถกกันในสโมสรครับในการว่าจะซื้อใครดีนะครับนอกจากเลียมดีแลบนอกจากคุนญ่าแล้วเนี่ยยังมีทั้งพวกนี้อยู่ใน shortlist นะครับก็คือวิกเตอร์โอซีเมนนะครับซาฟีซิมอนส์เบนจามินเซสโกนะครับเอเบเรชีเอเซ่นะครับแล้วก็อองตวนเซเมนโยนะครับพวกนี้นะครับโอ้โหคริสตัลพาเลสนะฮะเซเมนโยก็บอร์นมัธนะครับอันนี้เป็นชื่อที่อยู่ใน shortlist นะครับหรือว่าอยู่ใน list ที่แมนยูเนี่ยต้องการที่จะดึงมาร่วมทีมพิจารณาอยู่นะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือพวกที่อยู่ในข่ายนะครับที่จะดึงเข้ามานะครับได้ใครก็ว่ากันไปส่วนข่ายที่จะปล่อยออกนะครับอันนี้ก็ถือว่า ยังคงเซอร์ไพรส์นิดๆนะฮะเพราะว่าคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีแล้วแต่ก็ยังยืนยันที่จะปล่อยหนึ่งในนั้นมีคาเซมิโร่ด้วยนะครับแล้วก็มีมาคัสแรชฟอร์ดชัวร์อยู่ละเจดอนซันโชนะครับอันโตนี่นะครับแล้วนอกจากคาเซมิโร่แล้วก็มีอเลฮันโดรกานาโชด้วยนะที่เริ่มจะฟอร์มดีเริ่มจะมั่นใจแต่ว่าเดลี่เมลก็มองว่าชื่อที่มีอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยขายหมดนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นที่ยากก็คือจะทำอย่างไรที่จะขายนักเตะเหล่านี้ให้ได้ราคาที่เรียกว่าสมเหตุสมผลหรือว่าเป็นราคาเม็ดเงินที่สูงมากพอที่แมนยูนั้นตั้งไว้หรือว่าต้องการนะครับโดยเฉพาะในรายของมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็ เจดอนซานโชจริงๆทุกคนแหละนะครับแต่ผมว่าดีลที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยนะครับว่าค่าตัวต้องสูงนะครับเพราะว่าสถานะไม่ได้เป็นสถานะที่สโมสรตั้งใจจะขายแต่ต้นก็คืออเลฮันโดรกานาโชนี่แหละที่น่าจะเป็นดีลที่สโมสรค่อนข้างจะหนักใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสว่าเม็ดเงินต้องสูงพอถ้าจะปล่อยยังมีโอ้ดาวรุ่งของเลออาฟด้วยเหรอเอนโซกาน่าบียิก วัย18 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นกองหน้าเป็นตัวรุกของทางสโมสรเลออาฟนะครับสโมสรที่ เรียกว่าปั้นเด็กเยอะนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยดึงปอลป็อกบามาตั้งแต่ยุคป่านะครับก็จากเลออาฟนี่แหละนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับของ EP นี้เนาะนะครับถ้าจะบอกว่าเติมอ่ะยังไม่ทั้งหมดก็ได้ถ้าเติมเรื่องของ เกมการเล่นของมาริอุสคุนญ่านะครับความคุ้มค่าผมว่าก็คุ้มอ่ะนะครับเอามาเถอะ 62.5 ล้านปอนด์เพราะว่า ไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วนะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่กับทีมอย่างวูฟส์ยังโชว์ฟอร์มดีขนาดนี้นะครับเรื่องของ speed ของเกมการเข้าปะทะคุ้นชินกับการใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปเสี่ยงกับตัวที่ import มาจากลีกอื่นนะครับอันนี้ผมว่าทั้งแท็กติกก็เล่นใกล้เคียงกันกับอโมริมด้วยตอนอยู่กับวูฟส์ถูกไหมครับลีกก็เล่นอยู่ในลีกอยู่แล้วนะครับค่าตัวสมเหตุสมผลจัดไปเลยนะครับเอามาให้ได้แล้วกันแค่นั้นแหละนะครับเลียมดีแลบนะครับก็ถ้าไม่ได้โยเคเรสก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ขายตัวที่ไม่ต้องการออกไปส่วนฟอร์มการเล่นนะครับถือว่าเหมาะเพราะว่าเล่นได้ทั้งตัวทางซ้ายก็ได้นะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้คือได้ทั้งหมดในแผงรุกเลยนะครับถนัดขวา invert จากซ้ายเข้าขวายิงก็เป็นเรื่องสบายๆที่ตัวทำได้อยู่แล้วนะครับส่วนคะแนนการเล่นนะครับถ้าดูการพิจารณาตำแหน่งโดยตำแหน่งจาก WhoScored เนี่ยนะครับตำแหน่งที่เขาทำผลงานได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดเนี่ยคือการเป็น attacking midfielder ก็คือเป็น midfield ตัวรุกนั่นแหละนะครับ 7.49 คะแนนนะครับ21 นัดยิงไป 11 ประตูแล้วก็4 assist นะครับอันนี้คือผลงานประตูเฉพาะการเล่นในตำแหน่งนี้เลยนะครับว่าตำแหน่งนี้ทำผลงานได้แบบนี้นะครับเล่นเป็นตัวสำรอง4เกมยิงได้1ประตูนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย ลง2นัดยิง2ประตูโอ้โหอันนี้ค่าเฉลี่ยดีเนาะนะครับที่เหลือก็จะเป็น กองหน้าตัวเป้ายิงประตูไม่ได้แค่เกมเดียวนะครับเล่นอยู่ฝั่งขวาแค่เกมเดียวอันนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถือว่าอยู่ฝั่งขวาเนี่ยไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะครับสำหรับมาเทอุสคุนญ่านะครับ ส่วนบริษัทเอเย่นอย่างเบโตโลชีสปอร์ตนะครับดูแลใครบ้างนะครับบริษัทนี้นะครับที่เป็นเอเย่นเนี่ยโอ้โห ก็ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ กิมาไรส์นะครับของนิวคาสเซิลนะครับกาเบรียล มากัลเยสจากอาร์เซนอลนะครับมาเตอุส คุนญ่าตัวเขาเองนะครับมาควินยอสตัวบราซิเลียนของเปแอสเชนะครับดักลาสลุยส์นะครับอันนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ของยูเวนตุสนะครับดาวิดเนเรสนะครับปีกของนาโปลีนะครับดานิโลโอ้โหนะก็ตัวดังๆ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ส่วนวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโดย WhoScored นะครับ dribbling การเลี้ยงบอลครองบอล very strong นะครับที่เหลือไม่ว่าจะเป็น finishing นะครับจบสกอร์ยิงไกลทำ key pass นะครับแล้วก็ลูก cross นะครับลูกโหม่งนี่คือ strong ทั้งหมดนะครับ holding on to the ball ก็คือการเล่นกับบอลครองบอลนะครับแล้วก็ aerial duels นะครับอันนี้ก็คือการโดนลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนเพียงจุดเดียวที่เว็บนี้เห็นนะครับส่วน Style of Play ที่สมมุติว่าใครไม่เคยดูจะมาดูไอ้คนนี้เล่นเป็นสไตล์ยังไงนะครับเขารวบรวมมาให้ก็จะมี counter attack threat นะครับตัวอันตรายในช่วงจังหวะโต้กลับเร็วนะครับเรียกฟาวล์ได้บ่อยนะครับชอบที่จะเลี้ยงบอลนะครับชอบวางบอลยาวนะครับแล้วก็ชอบตัดเข้าในนะครับก็คือ inward นั่นแหละนะครับแล้วก็ likes to cross ก็คือชอบที่จะ cross ball ด้วยนะครับอุ้ยบังเอิญว่าขาดทุกอย่างที่คุณมีเลยอะนะครับคุณย่ามาอยู่กับเรานะ เรียกคุณย่าเรียกยังไงไม่รู้ <laughs> เหมือนคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยนะครับต้องมีคนล้ออยู่แล้วแหละสำหรับประเด็นนี้ครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับใน EP นี้นะครับสำหรับเรื่องราวของมาเตอุสคุนญ่านะครับถ้าตรงไหนรัวไปอะไรไปขออภัยด้วยวันนี้รีบ รีบอัดรีบไปทำงานต่อนะครับโอเค วันนี้ก็เจอกันประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ